สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลาพาเที่ยวพากินนะคะ สั่งให้ปลาหรือยัง ข้าวตัวนอกอร่อยเลย อาหารมาครบแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นสุกี้นะคะ สุกี้น้ำรวม อันนี้ ตือฮวนค่ะ อันนี้ขนมจีบหมูนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ อร่อย มันผสมเพราะมันเปื่อยหมดแล้วเคี้ยวง่าย
อืม น้ำจิ้มเขาแบบเดียวกับที่หน้า
อืม
อะไรนะ ริมน้ำอ่ะ อืม ก็
ต้มผักกาดดอง
คล้ายๆเออใช่
มาข้างในนี่จะเป็น ส่วนผสมของหมูค่ะ
อืมสมองหมูตือฮวน คนชอบกิน
ไข่แตกแล้ว
เออ ไม่ได้อ่ะ เอาถั่วใส่ไม่ใช่ถั่วอะไรนะ
ชิ้นใหญ่มาก
อืม นุ่มดี ส้มตำดองเนี่ย ใช่เลย เป๊ะๆเลย จริงๆถ้าร้านตอนเย็นที่ตู้ ริมน้ำอ่ะ เขาใส่น้ำน้อยๆเป็นแบบนี้เลย เขาใส่น้ำเยอะนั้นนะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่